Alright, let's go.
Alright, let's take a look at our weather forecast today.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาเสิร์ฟ how to การแต่งหน้าเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งลุคที่แต่งในวันนี้ก็คือลุคนี้เลยค่ะทาดาก็จะมีความเป็นโทนแบบ nude nude น้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ ส่วนตัวลูกหมีเองก็ไม่ค่อยได้แต่งโทนนี้สักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็นำมาแต่งให้เพื่อนๆดูกันนั่นเองค่ะรอดหรือเปล่าคะจริงๆลูกหมีก็แบบไม่คุ้นหน้าตัวเองเท่าไหร่เลยนะ ซึ่งแบบมันรอดไหมคะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคนโอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าลุคนี้จะแต่งออกมาได้ง่ายยากอย่างไรนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะคะ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของลูกหมีแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วย ส่วนใครที่กด subscribe แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆกันด้วยนะคะเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ทุกคนก็ยินดีที่รู้จักเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามา subscribe ลูกหมีกันใหม่ทุกๆคนนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตัดกลับมาที่หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะลูกหมีก็จะไม่ได้ใช้รองพื้นเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์กลบพวกรอยคล้ำใต้ตา แล้วก็พวกซอกจมูกขอบปากนิดนึงเท่านั้นนะ ซึ่งคอนซีลเลอร์ที่ลูกหมีใช้ในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือนี่เลยค่ะทาดาของ Bobbi Brown นะคะทุกคน Skin Full Cover Concealer ค่ะ ซึ่งคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Bobbi Brown ด้วยนะคะ ทุกคนลูกหมีใช้สี Warm Sand นะคะ ก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างพอดีกับผิวลูกหมีไม่ได้สว่างกว่าผิวนะ คืออันนี้จะกลบพวกรอยสิวรอยอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะคะ ซึ่งมันก็สามารถใช้ได้ค่ะทุกคนใช้ไปแล้วน้องไม่ค่อยตกร่องในระหว่างวันด้วยค่ะสำหรับใครที่คอนซีลเลอร์ตอนนี้แบบหมดอยู่นะคะ ก็ลองดูกันได้ค่ะทุกคน อันนี้ก็เราใช้เราชอบนะลูกหมีก็จะใช้กับแปรงนะคะ นี่ของ Rare Beauty คนเดิมค่ะ คือไม่ได้อัดคลิปแต่งหน้านานนะคะ รู้สึกว่าจังหวะจะโคนเริ่มงงๆอีกแล้ว เดี๋ยวต้องแบบว่าถ่ายไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะเหมือนชินไปเองนะคะ จะบอกว่าเวลาลูกหมีถ่ายคลิปอะคือเราต้องมีการบิวทุกครั้งเลยนะ คือแบบเหมือนบิวตัวเองอะทุกคนแบบร้องเพลงบ้าง ฟังเพลงบ้างนะคะ แล้วก็แบบเพิ่ม energy อะไรอย่างเงี้ยก่อนถ่ายคลิปนะ ไม่รู้แบบว่าคนอื่นเวลาเขาถ่ายคลิปหรืออะไรเงี้ยเขาเป็นกันไหมแต่ว่าลูกหมีอะเป็น <laughs> ลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวลูกหมีจะลงเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ วันนี้ที่จะใช้ก็คือนี่เลยค่ะทาดา แป้งรวงข้าวนะคะ Magic Skin Powder Foundation ค่ะ ลูกหมีใช้สีเบอร์ 02 นะคะ ซึ่งจะเป็นสีกลางๆ จะเป็นสีที่พอดีกับผิวลูกหมีค่ะ จะบอกว่าแป้งตัวนี้เขาทำออกมาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะ จะมีสีเบอร์ 01 จะเหมาะกับคนที่ผิวขาวเหลืองนะคะ แล้วก็สีเบอร์ 02 ก็คือผิวที่ลูกหมีใช้เนาะผิวกลางๆนะคะ แล้วก็สีเบอร์ 03 ค่ะ ก็จะเหมาะกับคนที่ผิว 2 สีนะคะ ก็คือจะเป็นเฉดที่เข้มกว่าลูกหมีไปอีกนิดนึงนั่นเองค่ะ เขาก็จะผสานแบบว่าสารบำรุงต่างๆ มากมายหลากหลายชนิดมากๆเลยนะคะทุกคนส่วนตัวลูกหมีคือชอบ packaging มากๆนะคะ packaging คือดูแบบว่าดูหรูหรานะคะ หยิบออกมาจากกระเป๋าก็คืออารมณ์แบบ feel คุณนายท่านหนึ่งนะคะ มีความแบบตัดขอบทองใด ๆนะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเขียนว่าแป้งรวงข้าวนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปประมาณนี้ค่ะ ทุกคนสามารถหยิบไปเติมในระหว่างวันได้นะคะ ตลับสวยแน่นอนค่ะเดี๋ยวเรามาทากันเลยนะคะพับของเขานะคะก็จะเป็นพับแบบนี้ค่ะ ทุกคนก็จะนุ่มๆนะคะสำหรับแป้งตัวนี้นะคะ ส่วนตัวลูกหมีว่าเขาแบบเนื้อละเอียดมากๆนะคะ ทุกคนเนี่ยเวลาทาก็คือกดกดกดได้เลยจะใช้วิธีการกดหรือว่าปาดก็ได้นะคะ คือมันเลิศมากนะ ค่อยๆทาไปเลยค่ะ นี่ เนื้อของเขาบางเบานะคะ ทุกคนแบบสบายผิวนะ ไม่ได้รู้สึกว่าหนักผิวนะคะ แล้วก็ เกลี่ยง่ายมากๆว่าใครที่รู้สึกว่าเหมือนผิวอุดตันง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่อยากใช้รองพื้นก็ใช้เป็นพวกแป้งผสมรองพื้นก็ดีนะคะ มันจะได้แบบว่าไม่ต้องเพิ่ม layer ในการปกปิดผิวเรามากนะคะ ก็ใช้เป็นแป้งตัวเดียวก็ได้ เดี๋ยวให้ดูครึ่งหน้ากันก่อนนะ ข้างนี้คือลงแป้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าผิวก็จะดูเรียบเนียนขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องของการปกปิดลูกหมีว่าเขาก็ปกปิดได้ดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นแป้งที่เนื้อบางเบาแต่ว่าให้การปกปิดค่ะทุกคนเดี๋ยวมาทาอีกข้างหนึ่งกันเลยค่ะ นี่แล้วก็สีผิวค่อนข้างพอดีกับผิวของลูกหมีนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทาคอนะ เดี๋ยวเราต้องทาที่คอด้วยนะคะ สีผิวมันจะได้สม่ำเสมอกันนั่นเองค่ะ ค่อยๆทาไปเลยนะคะ ตัวนี้คือกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ทางแบรนด์เขาบอกว่าสีไม่ drop ในระหว่างวันด้วยนะ ส่วนตัวลูกหมีได้นำไปใช้แล้วก็สีไม่ drop จริงค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้พิเศษก็คือเราจะมีการทดสอบแป้งให้ดูด้วยนะคะ คนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ ก็จะบิวเขานิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็คือบิวทับได้ไม่เป็นคราบค่ะ เสร็จแล้วก็ทาคอด้วยเลยค่ะ ทาด้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากลงแป้งทั้งสองข้างนะคะ ทุกคนผิวที่ได้วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งผิวก็คือสวยอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกไปว่าเราจะมีการทดสอบแป้งให้ดูกันด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันต่อนะคะเอ้ยลืมบอกราคา อันนี้นะคะ ราคา 490 บาทนะคะ ทุกคนส่วนตัวลูกหมีใช้แล้วก็รู้สึกว่าคุณภาพคือเขาเลิศเขาปังนะคะ เนื้อแป้งก็คือโอเคมากๆเลยนะ เทียบเท่าแบบว่าแป้ง counter brand ได้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าต่อกันเลยค่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันค่ะ ซึ่งคิ้ววันนี้ของลูกหมีจะดูแบบว่าแปลกตาไปนิดนึง เพราะว่าเราไป lifting คิ้วกับขนตามานะคะ ถ้าทุกคนสังเกตขนตาก็คือจะดูงอนผิดปกติใช่ไหม มันก็จะดูธรรมชาติอยู่นะ ลูกหมีว่าไม่ได้โบ๊ะบะเกินไปนะคะ ส่วนคิ้วเราก็ไปลิฟต์มานะคะ มันเลยจะดูแบบมีความ ตั้งๆนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวลูกหมีก็จะเขียนทับไปอีกนิดนึงเท่านั้นค่ะทุกคนวันนี้คิ้วจะไม่ได้เขียนแบบว่าเยอะมากเหมือนแบบว่าคลิปก่อนๆอะไรประมาณนี้นะคะก็จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Sasi ค่ะทุกคนตัวนี้ใช้เป็นสีเบอร์ 03 นะคะ Deep Brown ซึ่งก็จะใช้สีที่เข้มกว่าปกติที่ลูกหมีใช้นิดนึงนั่นเองค่ะเพราะว่าลุคในวันนี้เราอยากได้ลุคที่ดูมีความแบบฝอๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะคิ้วเขาก็จะมีความแบบเข้มนิดนึงเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะลูกหมีก็จะวาดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะไปตามรูปคิ้วของเราเลยค่ะจะไม่ได้เขียนเหมือนปกติที่เคยเขียนนะ ใช้ดินสอค่อยๆแบบวาดขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่ ให้มันดูแบบหนาขึ้นเท่านั้นนะคะนะประมาณนี้เนาะเบนๆให้เขาฟุ้งๆ ซึ่งดินสอเขียนคิ้วของ Sasi อันนี้เคยใช้ไปให้ดูหลายคลิปแล้วเนาะอันนี้ก็หัวลื่นค่ะดินสอเขียนง่ายแล้วก็ราคาเป็นมิตรกับเราด้วยใช้มาสคาร่าคิ้วกันนิดนึงนะคะวันนี้จะใช้เป็นมาสคาร่าใสเนาะใช้เป็นของ everpink ค่ะทุกคนตัวนี้Brow Lift นะคะสี clear ค่ะลูกหมีก็จะปัดไปที่ขนคิ้วของเราเลยค่ะทำให้แบบขนคิ้วเราตั้งๆนิดนึงนะคะ นี่ แต่งตากันค่ะซึ่งตาวันนี้นะคะก็จะแต่งเป็นโทนแบบ matte นิดนึงนะคะทุกคนเนื่องจากว่าลุคที่เราอยากแต่งวันนี้ก็จะมีความฝอๆใช่ไหมไม่รู้ว่าวันนี้แบบลุควันนี้จะรอดหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะสำหรับ palette ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะก็คือนี่เลยค่ะทาด้าของ Tarte นะคะตัวนี้ก็คือ Tartelette in Bloom นะคะสีก็จะเป็นโทนประมาณนี้ค่ะจะมีความแบบ nude นิดนึงนะคะเป็นสีที่สามารถแบบว่าใช้ใน everyday อะไรประมาณนี้ได้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแชร์เทคนิคการแต่งตานิดนึงค่ะทุกคนซึ่งลูกหมีก็เคยแชร์ไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคนี้แต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหนนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะนำมาแชร์ทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับมือใหม่สามารถนำไปทำตามกันได้แน่นอนซึ่งมันง่ายมากๆนะคะในการแต่งตาในวันนี้ค่ะอันดับแรกนะคะลูกหมีก็จะใช้สีนี้นะคะสีที่เป็นสีมุกๆนะคะมีความเป็น shimmer แต่ว่าแบบ palette ของทางพวกฝั่งยุโรปอะไรเงี้ยลูกหมีรู้สึกว่า shimmer เขาจะไม่ได้จึ้งเท่ากับพวกทางฝั่งเกาหลีนะคะจะเป็นแบบ shimmer เนื้อละเอียดนะคะพอที่จะให้ตาเราดูมีความแบบวิงวิงดูสดใสขึ้นนะคะเราจะใช้นิ้วมือนะคะทาสีแรกค่ะ แล้วก็ปาดไปตรงบริเวณหัวตาของเรานะคะนี่เดี๋ยวเรามีทำให้ดูทำข้างนี้ดีกว่า นี่ค่ะ ประมาณนี้นะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้2สีนี้นะคะ2สีนี้เป็นเนื้อ matte ค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นชมพู nude น้ำตาลนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นสีแบบ nude น้ำตาลนะคะทาทั้ง2สีแบบนี้เลย ปาดต่อมาค่ะ ปึ๊บ ต่อมานะคะจะใช้สีนี้ค่ะที่เป็นสีน้ำตาลนะคะน้ำตาลแบบ shimmer เบาๆค่ะ แต้มไปด้านหลังนะคะนี่ปึ๊บ นี่นะคะมันก็จะเป็น3สีไล่กันแบบนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้หัวแปรงนะคะผู้ทำการ blend เขาเลยค่ะ Palette นี้ลูกหมีว่าสีเขาชัดดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบว่า palette สายพวก ทางฝั่งยุโรปทางฝั่งอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยลูกหมีว่า palette เนี้ยถือว่าโอเคเลยค่ะ สีชัดแล้วก็เป็นสีที่ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ blend เลย สำหรับเทคนิคนี้จริงๆสามารถใช้ได้กับทุกอายแชโดว์เลยนะคะ ทุกคนลองเอาไปทำตามกันดูได้นะคะ ไล่สีแบบว่าหัวตาสีอ่อนแล้วก็ลองลงมาก็เข้มขึ้นมาแล้วก็ หางตาก็จะเป็นสีที่เราชอบนำมาคัดเบ้าอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะได้ประมาณนี้เห็นไหมคะ หางตาเขาก็จะมีความแบบเหมือนคัดเบ้าไปโดยปริยาย เราก็ใช้แปรงทำการแบบเกลี่ยๆเบนๆเขานี่นะคะเรียบร้อยแล้วจะบอกว่างานตาวันนี้คือประมาณนี้เลยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวลูกหมีจะใช้หัวแปรงเล็กๆนะคะ ทาสองสีนี้ค่ะทุกคนแล้วก็ทาบริเวณหางตาล่างตรงนี้เพื่อเป็นการเชื่อมนะคะ ระหว่างตาบนกับตาล่างค่ะ ช่วงนี้ลูกหมีทำการแบบว่าจะซื้อบ้านใหม่ด้วยนะคะทุกคนดีใจกับเราไหมเย้ตอนนี้ก็อยู่ใน process แบบว่าทำการเลือกน้องเขาไปแล้วนะคะ แต่ว่าน้องเขาจะเลือกเราไหมก็เดี๋ยวต้องมาติดตามชมกันนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เราก็จะทำเป็นเหมือน feel แบบบ้านแล้วก็มีความเป็นออฟฟิศกึ่งกึ่งออฟฟิศด้วย เพราะว่าเราก็จะซื้อมาเราซื้อมากับพี่เป้งใช่ไหมคะแล้วเนี้ยอยู่ทั้งอยู่อาศัยแล้วก็ทั้งทำงานไปด้วยอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าน้องเขาเลือกเรานะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีคอนเทนต์ต่างๆนานามาให้เพื่อนๆดูกันมากขึ้นนะ ก็จะไม่ หายไปสำหรับคลิปแต่งหน้าแน่นอนค่ะ แต่ว่าอาจจะมีคลิปอื่นๆที่แบบว่าเพื่อนๆจะได้เห็นไลฟ์สไตล์เรามากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้เราก็ตื่นเต้นมากๆเลย ตื่นเต้นมากๆจริงๆ <laughs> ต่อมาก็จะใช้สีนี้นะคะ สีน้ำตาลนี่นะ ทาบริเวณหางตานิดนึงค่ะ นี่ แอบไปติดเทปกาวมานะคะ ทุกคนคือลูกหมีอะไม่มีเทปกาวที่เป็นเหมือนสีแบบขุ่นๆกระดาษกระดาษเราก็เลยใช้เทปกาวใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ smoky eye กันค่ะ ซึ่งลูกหมีทำไม่ค่อยเก่งใช่ไหมแล้วก็ไปเห็นเทคนิคที่แบบ ฝรั่งเขาทำกันแบบนี้นะคะ ก็ลองดูว่าจะรอดไหมเนี่ยน้ำตาลสีนี้นะคะแล้วก็ใช้กับหัวแปรงที่เป็นหัวแปรงเล็กๆนะคะทำการวาดไปเลย แล้วก็จะแต้มเข้าไปในนี้ด้วย หางตานิดนึงค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับงานตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาแก้มกันค่ะ blush on ตัวใหม่นะคะของ Benefit ค่ะทุกคนใช้เป็นสีปอมๆนะคะ สีนี้จะเป็นสีแดงแบบแดงก่ำๆค่ะทุกคนซึ่งเป็นแดงที่สวยมากๆนะคะหมีจะปัดขึ้นแบบเป็น cheekbone ตรงนี้นิดนึงนะคะ จะไม่ได้แบบมาใกล้หน้าแก้มมากนะคะ จะประมาณนี้ ใครชอบสีโทนประมาณนี้คือเชียร์มากๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆค่ะ แบบถูๆวนๆไปได้เลยจนกว่าเราจะได้ความเข้มที่เราพอใจนะคะ แล้วก็ติดทนมากๆค่ะสำหรับ blush on ตัวนี้นะ contour หน้ากันนิดนึงนะคะของ Hoola Benefit นะคะ อันนี้ของลูกหมีมันจะเป็นไซส์จิ๋วนิดนึงนะ ซึ่งจริงๆเขาก็จะมีไซส์ที่เป็นขนาดมาตรฐานมันจะใหญ่กว่านี้นิดนึงค่ะ เดี๋ยว contour ตรงจมูกก่อนนะ นี่ตรงนี้นะคะ สำหรับ bronzer ตัวนี้ที่ลูกหมีเคยบอกไปเลยว่าสีเขาจะแบบออกแนวสายฝอๆนิดนึงค่ะทุกคนคือเป็นโทนสีที่เข้มกว่าสายเกานะคะ แต่ว่าเป็นเข้มที่ไม่ได้ดูแบบว่าโป๊ะแตกแน่นอนค่ะ วันนี้ตาคือดูเฉี่ยวมากนะคะทุกคนแบบ oh my god ไม่เคยแต่งแบบตาเฉี่ยวขนาดนี้มาก่อนจ้า เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาลูกหมีก็จะไฮไลท์นิดนึงนะคะ วันนี้จะใช้เป็นของ Bobbi Brown ค่ะทุกคนตัวนี้ เป็น Highlighting Powder นะคะสี Pink Glow ค่ะทุกคนก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ซึ่งไฮไลท์ตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อที่ไม่ได้shimmer จ๋ามากๆค่ะทุกคนแล้วก็ไม่ได้แบบว่า มีความวาวอะไรขนาดนั้นนะ แต่มันจะทำให้เหมือนหน้าเราดูมีมิติ แล้วก็ดูฉ่ำขึ้นมานิดนึงชาดาแอบไปติดขนตามาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนซึ่งใช้เวลานานมากอีกแล้วนะคะ เราอาจจะไม่ได้ติดหน้ากล้องให้ดูนะ ซึ่งแบบลูกหมีติดไม่เก่งจริง ๆนะคะ อันนี้ก็คือสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าส่วนตัวเราติดได้แค่นี้จริง ๆนะคะอะต่อมาเดี๋ยวเรามากรีดอายไลเนอร์กันนิดนึงค่ะ ซึ่งอายไลเนอร์วันนี้ลูกหมีจะเลือกเป็นสีดำเข้มนะคะ เนื่องจากว่าอยากได้ลุคที่มันดูตึ๊บขึ้นมานะคะ ก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะของ Maybelline นะคะ ตัวนี้ Hyper Sharp Liner ค่ะ แท่งสีเหลืองแบบนี้นะคะ ก็จะเขียนไปทับตรงอายไลเนอร์ที่เราสร้างขึ้นมาโดยใช้อายแชโดว์แบบฝุ่นนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะสร้างอายไลเนอร์บริเวณตาล่างนิดนึงนะคะ ใช้สีเดิมสีนี้เลยค่ะ แต่ว่าใช้หัวแปรงที่เล็กลงมานิดนึงนะคะ กรีดข้างล่างตรงบริเวณหางตาล่างค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับตาวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบไม่ค่อยคุ้นเลยแบบว่ามองตัวเองในตรงนี้เรารู้สึกว่าใช่เราหรือเปล่า งานลิปกันค่ะ ซึ่งลิปวันนี้นะ ก็จะเขียนแบบขอบปากก่อนนะคะ ของ Rare Beauty ค่ะทุกคนอันนี้เป็นดินสอ อายไลเนอร์นะคะ ใช้สีเบอร์ตึ๊บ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 Creative ค่ะทุกคนก็จะเป็นสีแบบ nude nude นะคะ ชมพูชมพูประมาณนี้ค่ะ นี่นะ ไล่ตามขอบที่เป็นขอบจริงของเรา แต่ว่าเราจะเขียนเลยขอบออกมานิดนึงค่ะ นี่นะ ต่อมานะคะลูกหมีก็จะใช้นี่ค่ะเป็นลิปสติกของ 4U2 นะคะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะเป็นลิปแบบว่ามีกากเพชรวิงวิงอยู่ข้างในลิปนะคะ Bling Bling Shimmer Shine Lipstick นั่นเองค่ะลูกหมีใช้สีเบอร์ 01 นะคะก็จะเป็นสีแบบ nude nude น้ำตาลน้ำตาลค่ะเดี๋ยวเราก็จะทาไปที่ปากเราเลยนะคะ ปากก็จะได้ประมาณนี้นะคะเวลาเราเขียนแบบว่า lip liner หรือว่าเขียนขอบปากปากเราก็จะดูหนาขึ้นแล้วก็ดูแบบ มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูเต็มมากขึ้นค่ะ
Alright, let's go. Alright, let's take a look at our weather forecast.
ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2:30 แล้วนั่นเองค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตทุกคนเป็นระยะระยะละกันนะคะ คนตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะมาทานข้าวเย็นกันก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4:30 แล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูเวลานิดนึงนี่ประมาณ2ชั่วโมงแล้วเนาะหลังจากที่แต่งหน้าเสร็จนะคะจะบอกว่าแป้งตัวนี้คือพอเวลาเราทาไปแล้วแล้วก็สักพักหนึ่งอ่ะทุกคนเวลาน้ำมันบนผิวมันออกมานะคะลูกหมีรู้สึกว่ามันทำให้ผิวของเราดูสวยขึ้นนะทุกคนคือผิวมันจะดูมีความฉ่ำ glow นิดนึงไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะคะแต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวลูกหมีรู้สึกแบบนั้นนะคะเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็สีแป้งยังไม่ drop นะคะทุกคนแล้วก็ยังไม่หลุดเป็นคราบแต่อย่างใดแล้วก็อันนี้ไม่มีการซับหน้ามันนะคะลูกหมีนั่งทำงานที่บ้านมา2ชั่วโมงอยู่ในห้องแอร์เนาะก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีละกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ผิวได้ประมาณนี้เลยค่ะถือว่าเลิศอยู่นะทาดาโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ลูกหมีก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตแป้งกันนิดนึงตอนนี้เป็นเวลา 6:40 แล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4ชั่วโมงแล้วนะคะผิวหน้าของลูกหมีตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการซับหน้ามันแต่อย่างใดเลยนะคะเดี๋ยวมาดูตอนที่ยังไม่ได้ซับก่อนละกันเนาะซึ่งแป้งลูกหมีว่าค่อนข้างติดทนโอเคเลยนะคะทุกคนก็ไม่ได้มีแบบว่าบริเวณไหนที่หลุดไปนะจะมีซอกจมูกนิดนึงขอบๆนะคะที่แบบ มีลอกๆไปแต่ว่านิดเดียวมากๆค่ะทุกคนแล้วก็ตรงบริเวณที่ลูกหมีใส่แมสก็ไม่ได้มีรอยอะไรมากนะคะแป้งตัวนี้เขาบอกว่า สามารถหยิบไปเติมในระหว่างวันได้นะคะแต่ว่าส่วนตัวลูกหมีรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงขั้นต้องเติมอ่ะทุกคนคือผิวมันยังสวยอยู่นะคะเราก็เลยไม่ได้มีการหยิบเติมแต่อย่างใดเนาะเดี๋ยวจะซับหน้ามันให้ทุกคนดูรอบนึงนะคะอ่ะ ซับหน้ามันเรียบร้อยแล้วนะคะ คือลูกหมีจะมันช่วงบริเวณ T-zone นิดนึงนะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พอหลังจากที่ซับหน้ามันเรียบร้อยแล้วนะคะ ผิวเราก็ดู matte แบบว่าปกตินะคะทุกคนจริงๆก็สามารถใช้ชีวิตต่อได้นะ หรือว่าเราจะเติมแป้งช่วงบริเวณ T-zone นิดหน่อยนะคะ ก็สามารถไปใช้ชีวิตต่อได้แล้วนะคะ ส่วนตัวลูกหมีว่าแป้งเขาก็โอเคมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอฝากน้องเขาไว้ด้วยนะคะ ก็ราคาตลับละ 490 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนส่วนสถานที่ซื้อต่างๆเนี่ยลูกหมีจะทิ้งไว้ให้ใน description box อีกทีนะคะ ก็สามารถไปตำกันได้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชอบแป้งที่เนื้อบางเบาแต่ว่าให้การปกปิดนะคะ เราก็แนะนำค่ะลองดูกันสำหรับแป้งรวงข้าวนะคะ มีให้เลือกตั้ง 3 เบอร์เนาะโอเคค่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้นั่นเองนะหวังว่าจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินนะคะ มีแต่งหน้าแล้วก็พาออกไปทดสอบ ประสิทธิภาพของแป้งด้วยนิดหน่อยนั่นเองค่ะทุกคนก็วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะบ๊ายบาย